ซึ่งเป็นการป้องกันก่อนเกิดเหตุนะครับซึ่งเป็นการประหยัดงบประมาณแล้วก็เป็นการทำงานที่ตรงใจกับความต้องการของประชาชนนะครับเมื่อมีเหตุไม่เกิดความเสียหายก็ไม่เกิดนะครับแล้วก็ผู้ต้องหาก็ไม่ล้นเรือนจำนะครับปัญหาสังคมก็ไม่มีลดลงไปนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Smart Safety Zone เนี่ยวันนี้ท่านผบ.ตร.เนี่ยต่อยอดมาจากโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์นะครับเมื่อก่อนเราไม่มีเทคโนโลยีเราไม่มีนวัตกรรมแบบนี้นะครับวันนี้เราก็เพิ่มนวัตกรรมเทคโนโลยีไปนะครับเพื่อทำให้เป็นเมืองอัจฉริยะความจริงแล้วต้องกลับเรียนว่าในส่วนของเรื่องเมืองอัจฉริยะเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกอบจ.ท่านนายอำเภอเนี่ย หลายพื้นที่นะครับนะโดยเฉพาะจังหวัดใหญ่เช่นจังหวัดระยองมีการดำเนินการอยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนของสำนักงานแห่งชาติเรารับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับท่านผบ.ตร.จึงได้เริ่มโครงการนี้ในพื้นที่นำร่อง 15 สถานีตำรวจในเมืองหลักนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเพื่อจะรองรับการเปิดประเทศในเวลาอันใกล้นะครับนะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวรองรับ นักลงทุนนะครับที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นความมั่นใจความศรัทธานะครับ และหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยท่านผบ.ตร.เนี่ยจะขยายหลัง1 ตุลานะครับนะท่านจะ เพิ่มพื้นที่ Smart Safety Zone เป็น 1 จังหวัด 1 Smart Safety Zone ทั่วทั้งประเทศนะ70 กว่าจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งนวัตกรรมทั้งกำลังพลเนี่ยเราเน้นการที่ให้ประชาชนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนนะให้มีส่วนร่วมให้มากนะครับเมื่อเราทำโครงการ Smart Safety Zone แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าตำรวจรู้อยู่ฝ่ายเดียวประชาชนก็ต้องรู้สึกว่าเขาจะได้อะไรนะจากโครงการนี้นะครับนะฮะประชาชนต้องมีส่วนร่วมในชุมชนในท้องถิ่นนะวินมอเตอร์ไซค์จอยอต่างๆเนี่ยจะต้องเข้ามาร่วมทั้งหมดนะเช่นขโมยขึ้นบ้าน ในชุมชน ภาพขโมยปรากฏอยู่ที่มือถือของเจ้าของบ้านแล้วนะไม่พอนะครับภาพขโมยยังมาปรากฏอยู่ที่ศูนย์สั่งการของสถานีตำรวจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะไป เอาภาพคนร้ายเนี่ยก็ไม่ต้องไปขอ กล้องต่างๆจากบ้านเรือนประชาชนไม่ต้องเข้าบ้านเขาเพราะมีที่ศูนย์สั่งการของสถานีตำรวจแล้วทำให้การ จับกุมการปราบปรามการป้องกันเนี่ยสามารถทำได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับอันนี้คือการนำนวัตกรรมนำเทคโนโลยีที่ มีความล้ำสมัยในปัจจุบันเข้ามาใช้ในโครงการ Smart Safety Zone นะครับนะเมื่อก่อนเราไม่มีสิ่งเหล่านี้เราก็ใช้กำลังตำรวจเป็นหลักแต่แล้วก็ตามกำลังตำรวจเนี่ยยังต้องใช้เหมือนเดิมนะโดยการบูรณาการร่วมกันให้มากขึ้นนะทั้งกำลังจากท่านผู้ว่ากำลังจากอส.กำลังจากท่านนายอำเภอกำลังจากภาคีเครือข่ายจากภาคเอกชนนะเป็นการตรวจร่วมกันบูรณาการกำลังร่วมกันนะครับนะเราเน้นให้ชุมชนมีความเข้มแข็งแล้วก็ความใกล้ชิดระหว่างประชาชนกับตำรวจมีมากขึ้น เมื่อความใกล้ชิดกับตำรวจประชาชนมีมากขึ้นประชาชนเขาก็กล้าแจ้งข้อมูลเบาะแสต่างๆนะครับไว้เนื้อเชื่อใจตำรวจนะประชาชนในชุมชนเช่นมี ลักทรัพย์มีทะเลาะวิวาทในชุมชน ประชาชนเขาก็กล้าแจ้งตำรวจเพราะเขาไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับนะที่จะทำให้การ ป้องกันอาชญากรรมเนี่ยซึ่งเป็นการทำงานเชิงรุกเนี่ยสามารถ ทำงานได้อย่างได้ผลในยุคปัจจุบันนะครับ